อันดับแรกเลยเนี่ยเราต้องเลือกคือแบรนด์ที่ที่เป็นที่ไว้วางใจในระดับนานาชาติในระดับโลก
อืม ระดับโลกนะฮะ
นะครับคือ เราเนี่ยพูดได้ว่าจริงๆ พวกเราอะลองมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นของเหลวหรือของแข็งนะครับเราลองมาจนแผลเต็มตัวว่ากันดีกว่า
อืม อืม อันนี้จากที่เดินดูก็
หมดไปเท่าไหร่
ในชีวิตนี้นี่ไม่น่าไม่กล้านับเลยไม่กล้านับเลย
หน้าหน้า หน้า
สิ่งที่เราเนี่ยเลือกให้กับลูกค้าเนี่ยเราต้องมองแล้วว่าโอเค เหมาะสม
อืม
ในด้านฟังก์ชัน
ครับ
นะครับ แล้วก็ในด้านราคา
ครับ
อ่าราคาก็ต้องเหมาะสมด้วย แล้วก็
อ่า
นอกจากว่าอย่างถ้าสมมติเป็นกรณีของของเหลว
อืมอืม
นะครับ ก็จะต้องปกป้องชิ้นส่วนได้
อืม
ถ้าเป็นอย่างของที่เอ่อพวกไฮดรอลิกก็จะต้องฟังก์ชันได้เต็มประสิทธิภาพ
อืม
วันแรก
อืม
จนวันสุดท้าย
ไม่ใช่ลื่นอย่างเดียวต้องปกป้องได้ดีด้วย
ใช่ต้องปกป้องได้ดีตลอด
ครับ
ตลอด interval ตลอด service interval ของเขาเช่นน้ำมันเครื่องหมื่นโลก็ต้องวันแรกจนวันสุดท้าย
อืม ครับ
คุณขับไป 9,900 กิโล
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
เราก็ยังซิ่งได้
ครับ
ก่อนที่เราจะเลือกอะไรเข้ามาขายเนี่ย
อือฮึ
เราทดลองกับรถตัวเอง
อือฮึ
ทุกครั้ง
แล้ว
ทุกทุกตัว
แล้วตอนนี้ MotionGarage ใช้ของเหลวของแบรนด์ไหนครับ
อ่าฮะ แน่นอนหลักตอนนี้ก็ต้องเป็น RAVENOL อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราทำรถส่วนใหญ่เป็นรถเยอรมันนะเนาะ
อืม ใช
รถ่เยอรมันสักประมาณแบบ 98%อะ
ก็
นะครับ เราก็
ของเหลวก็ต้องไปทางเยอรมัน
มั่นใจ ในน้ำมันสัญชาติเยอรมันนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราชอบของ RAVENOL ด้วยเนี่ยก็คือโอเคเขาเป็นน้ำมันที่นำเข้า
อือฮึ
100%
อือฮึ
นะ100%ผมไม่ต้องคือเราไม่ต้องมา
ไม่ต้องมาเช็คกันไม่ต้องมาย้อนกัน
เออไม่ต้องไม่ไม่ต้องเออ
ไม่ต้องมาแคลงใจกันแล้วว่าอืม
ใช่ไม่ต้องมีแคลงใจโอเคนำเข้านำเข้าหมด
อืมฮะ เราสามารถสื่อสารให้กับลูกค้าได้อย่างสบายใจว่าเนี่ยแบรนด์นี้เขามาตรฐานจากเยอรมันจริง ๆ นะครับนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วคุณก๊อฟลองแล้ว เป็นยังไงบ้างดีกว่า
เท่าที่ลองกับตัวเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าประทับใจก็คือว่า เริ่มต้นจนวันสุดท้ายนะครับ ก็คือลื่นเหมือนเดิม
อ่ะ
ปกป้องได้เหมือนเดิม
อือฮึ ตัว RAVENOL นี่ผมได้ข่าวเขาเขาชูในเรื่องของค่าการระเหยที่ต่ำ
เพราะว่าโปรตีนน้ำมันเขาแข็งแรงนะครับ
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นมันก็ match กับกับประเทศหรือภูมิภาคที่ที่มีความร้อนที่ความร้อนก็
ใช่
อ่าสูงกว่าสูงกว่ายุโรปอย่างเงี้ย
ใช่ครับ จะมีของรถที่วิ่ง track day เป็นประจำ
อืม
อ่ามีรถปอร์เช่ที่วิ่ง track day เป็นประจำเนี่ยก็ที่ใช้ตัว
อือฮึ
RAVENOL จะใช้เป็นตัว RUP
เป็น racing grade
นะฮะ ใช่เป็น racing เป็น
เป็นเรื่องที่เกิด
racing grade ก็คือไปวิ่งทั้งวันเลยวิ่งบุรีรัมย์ทั้งวันเลยกลับมาถึงที่นี่ก็โอเคก็ลงไปนิดเดียวอุณหภูมิกับแรงดันไม่มีปัญหาเลยถือว่าอยู่ในค่าที่ควรจะเป็น เอาจริง ๆ วิ่งวิ่งบุรีรัมย์เนี่ยกับกับลูกค้าบางคนบางท่านนะนะที่
อืม
ที่วิ่งกลางคืน
อือฮึ
ผมว่าโหลดเครื่องยนต์ไม่ต่างกันเลย
อืม
ลูกค้าเราวิ่งวิ่งแบบส่งส่งภาพทางบ้านมาให้ดูนะ
ส่งเอาส่งบ้าน
เราก็แบบโอ้ยขับอย่างนี้เลยเหรอ
ส่งกันบ้านส่งกันบ้าน
ตรงบ้านมา แต่นี่ผ่านหมดถูกไหมครับ
ตั้งแต่ใช้ RAVENOL ไม่เคยพบว่าปัญหา
อือหือ
เริ่มมาจากน้ำมันเลย
อืม
ก็คือเราวางใจได้
อืมเพราะฉะนั้นก็
นะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือปกติไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นของเหลว หรือจะเป็นสินค้าอื่น เราจะค่อนข้างเช็คต้นทางของสินค้าอย่างละเอียดนะครับ
อืม
เราจะเลือกต้นทางสินค้าที่เราไว้ไว้ใจเท่านั้น
มา
มาถูกต้องไหม
มาถูกต้องไหมฮะ
เพราะว่าอย่างอย่างน้ำมันเนี่ยเราเราก็ทราบดีทราบกันอยู่นะมีข่าวเรื่อยๆว่ามีการแบบเออตำรวจทลายโกดังน้ำมันปลอม
ครับ ปลอม ปลอมปลอมแหล่งปลอม
อะไรแบบเนี้ย
นะฮะ
มั่นใจแบรนด์ RAVENOL แล้วก็มั่นใจในผู้จำหน่าย ผู้นำเข้าของ RAVENOL ด้วยอันนี้อันนี้สำคัญนะเพราะว่าเออก็ก็รู้รู้กันอยู่
ครับคุณ
ใช่ไหมว่าถ้ามันถ้าคนมันไม่ซื่ออะ
ได้
ใช่ไหมเออ
ซื้อขายตรงไปตรงมาอ่าฮะ
ใช่ผมผมต้องการซื้อสินค้าที่ดีจากผู้นำเข้าจาก distributor ที่ไว้ใจได้เท่านั้น